สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสล็อตของค่าย pp นะทุกคน เราก็จะมาดูเกม เราจะเล่นเป็นเกมโจ๊กเกอร์นี่ทุกคน ขวามือนี่ทุกคน โอเคมาแล้วครับทุกคน วันนี้เรามากับทุน หนึ่งพัน บาทนะทุกคน ผมจะขอปรับเบสเป็นที่ สามสิบ นะทุกคน มา auto ไปเลยทุกคน ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคนนะ เว็บ เอ ดับเบิลยู ก็มีโปรโมชั่นฝาก ห้าร้อย รับ ห้าร้อย เลยนะทุกคน ยาวๆไปครับทุกคน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับทุกคน มาทุน หนึ่งพัน เรา อือได้อะไรนี่ทุกคน รองเท้า โอ้โห สองพันสี่ ทุกคน เยอะ ยาวๆไปทุกคน สามพัน แล้ว ทุน หนึ่งพัน เราเนี่ย ยาวๆไปครับทุกคนครับ อือหือ ไม่มาทุกคน มาทุกคน สีฟ้ามาทุกคน ได้พันสองทุกคน โอ้โห ยังไงทุกคน ถ้าเราหยุดพอแค่นี้ก็กำไรวันสองพันนะทุกคน แต่เราไปต่อเลยดีกว่าทุกคน อืม ผมขอเพิ่มเบสทุกคน มา ออโต้ไปเลย เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ทุกคน ได้เพชรสีแดงทุกคน ได้เท่าไหร่อ่ะ พันสี่ทุกคน โอ้โห ได้พันสี่ทุกคน โอ้ ขอพอเพียงแค่นี้นะทุกคน กำไรเราก็ได้ประมาณ สามพันเก้า กว่าบาทนะทุกคน โอเค ผมขอพอเพียงแค่นี้ดีกว่านะทุกคน บ๊ายบาย